เราดัดแปลง ยางในมอเตอร์ไซค์ เอามาทำที่รัด ฝาหม้อ ป้องกันไม่ให้หกเวลาใส่รถเดินทาง เราก็เอายางในมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เอามาวัด ให้ขนาดมันใกล้เคียงกับ ความกว้างความห่างของหูหม้ออย่างเงี้ยให้มันมีระยะให้ยืดนิดนึง แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายให้มันเป็นช่องสำหรับใส่ กับหูหม้อพอดีแล้วก็ใส่หูหม้อไปข้างหนึ่งอย่างนี้ แล้วดึงอีกข้างหนึ่งให้มัน มา ใส่อย่างนี้ นะ มันยากนิดนึงเพราะว่า ถ่ายคนเดียวทำคนเดียว มันต้องทำได้ นี่ คล้องไปสองข้างนี่ มันก็ ตึงพอสมควรเมื่อกี้ขับมาจากบ้านมาถึงโบสถ์ก็ ไม่หกเช็คดูแล้วไม่หกมันก็รัด ตึงมากเลยนะครับยกขึ้นมาได้เลย ไม่เพเยอะเพเยอะนิดนึง โอเค